สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garten of BunBun 3 นะครับ วันนี้เราจะมาสู้กับ Final Boss นะครับ ชื่อ Tamataki and Chamataki ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นเราต้องเรียกโดรนของเรามาประจำตำแหน่งนะครับ เพื่อที่เราจะกดปุ่ม เพื่อให้พลุหล่นลงมานะครับ ตัวหัวที่แลบลิ้นเนี่ยจะคอยตีของเราเฉพาะ เกาะตรงกลางนะครับ ไฟปรากฏที่ปุ่มแล้วเราเอาโดรนบินชนเลยนะครับ เพื่อให้พลุหล่นลงมา เมื่อพลุหล่นลงมาเรารอจังหวะเข้าไปเก็บเลยนะครับ แล้วก็ระวังโดนโจมตีข้างหลังนะครับ ให้รีบโดดหลบลงมาด้วย ถ้าเราไม่ได้อยู่เกาะตรงกลาง หัวทางด้านซ้ายจะเริ่มพ่นลูกบอลมาโจมตีเรานะครับ เพราะฉะนั้นเรากลับไปอยู่ที่เกาะตรงกลางเพื่อให้ลิ้นตี แล้วหาจังหวะเข้าไปเอาพลุปักเข้าไปนะครับ เป็นอันเสร็จ1ครั้งนะครับ ทำทั้งหมด3ครั้งก็จะสามารถชนะบอสตัวนี้ได้ครับ เอาละสั่งโดรนครั้งที่2เตรียมชนปุ่มเลยครับ ปุ่มปรากฏแล้ว เรียบร้อย ต่อไปก็หาจังหวะเข้าไปเก็บพลุเลยครับ แล้วรีบกลับมารอจังหวะโดดหลบ โอเค โอเค ทีนี้รอจังหวะให้ตัวแลบลิ้นตีลิ้นอีกทีนึง เรียบร้อย รีบวิ่งเอาพลุเข้าไปปัก เรียบร้อย ครั้งที่2ผ่านไปได้ด้วยดีครับ เรียกโดรนมาประจำตำแหน่ง ทีนี้ต้องรอดูว่าปุ่มจะไปประกบ ที่ด้านไหน อ๋อ ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นต้องรีบไปละ รอจังหวะก่อน รอจังหวะที่ตัวแลบลิ้นจะตีลิ้นแล้วเราค่อยโดดไปครับ แล้วเราต้องรีบกลับไปครับ โอเค เก็บพลุอันสุดท้าย เอาแล้วเราต้องรอดูจังหวะดีๆ มาแล้ว ตีลงมา ปักเข้าไป เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ผ่านแล้ว Final Boss ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ